ป้องกันและกำจัดกล้วยตายพายเชื้อราฟูซาเรียมออกซิสปอรัม FST หรือโรคเหี่ยวในกล้วยกล้วยมีแนวโน้มที่จะเกิดโรคต่างๆที่สามารถสร้างความเสียหายอย่างมากต่อผลผลิตของพืชหนึ่งในโรคร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อกล้วยคือกล้วยตายพายหรือโรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อราฟูซาเรียมออกซิสปอรัม FST โรคเชื้อรานี้ส่งผลกระทบต่อพืชทำให้ใบเหี่ยวและผลเหี่ยวเฉาทำให้พืชตายในที่สุด ไอเอสเป็นสารฆ่าเชื้อราที่มีประสิทธิภาพซึ่งทำงานโดยรบกวนสมดุลไอออนของเซลล์เชื้อราซึ่งนำไปสู่การตายการใช้ไอเอสในการป้องกันกำจัดโรคเหี่ยวฟูซาเรียมในกล้วยเกษตรกรสามารถผสมไอเอสห้าสิบซีซีต่อนน้ำยี่สิบลิตรแล้วฉีดพ่นบนต้นกล้วยส่วนผสมนี้สามารถใช้เป็นประจำเป็นมาตรการป้องกันหรือเป็นมาตรการรักษาเมื่อโรคได้ส่งผลกระทบต่อพืชแล้วอย่างไรก็ตามเพื่อให้ต้นกล้วยได้ผลผลิตสูงสุด เกษตรกรสามารถใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ FK 1ร่วมกับ IS ได้ FK 1เป็นปุ๋ยสมบูรณ์ที่มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมสังกะสีและสารลดแรงตึงผิวไนโตรเจนเร่งการเจริญเติบโตและส่งเสริมการพัฒนาของใบเขียวในขณะที่ฟอสฟอรัสเร่งการเจริญเติบโตของดอกและการเจริญเติบโตของรากโพแทสเซียมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของพืชต่อโรคและเพิ่มผลผลิต FK 1เมื่อแกะกล่องออกมาจะพบ2ถุงบรรจุถุงละ1กิโลกร,รมัม ต้องผสมใช้พร้อมกันในการใช้ FK 1กเกษตรกรสามารถผสม50กรัมของถุงแรกและ50กรัมของถุงที่2ละลายในน้ำ20ลิตรแล้วฉีดพ่นสารละลายบนพืชส่วนผสมนี้สามารถใช้ได้ทุกสองสัปดาห์เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโตและผลผลิตที่ดีของต้นกล้วยโดยสรุปการป้องกันและกำจัดโรคเหี่ยวฟูซาเรียมในกล้วยหรือกล้วยตายพรยต้องใช้แนวทางที่ครอบคลุมซึ่งเกี่ยวข้องกับก,บการใช้สารประกอบอินทรีย์เช่น IS และปุ๋ยที่สมบูรณ์ เช่น FK 1เมื่อใช้เทคนิคเหล่านี้เกษตรกรสามารถรับประกันสุขภาพและผลผลิตของต้นกล้วยซึ่งจะนำไปสู่การทำการเกษตรที่ยั่งยืนและให้ผลกำไรมากขึ้นปุย๋ยทางใบ FK 1คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งรากช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรคปุย๋ยทางใบ FK 1ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวรยเปอร์เซ็คุ้มค่าบรรจุ2กิโลกรัมใช้ได้5-10ไร่ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรธาตุอาหารหลักสูงกว่าสูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวสูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวสูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอนส่งเข้าตรวจกับห้องแล็บเปรียบเทียบได้เลยมีไนโตรเจนสูงพืชจึงโตไวที่สุด สร้างโครโรฟิลใบเขียวเข้มสร้างพลังงานให้พืชสูงสุดมีฟอสฟอรัสสูงฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่งที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรงและเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชั่วเพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆมีโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรคพืชโตไวน้ำหนักดีมีคุณภาพมีแมกนีเซียมสูงและยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิวและสารจับใบในตัวปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งรากช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรค ท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยาพร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเองโปรดฟังทางนี้นะคะบริษัท ifk lab รับจ้างผลิตรับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า oem odm ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออกและรับตัวแทนจำหน่ายมีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็วหรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะเราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะบริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดยาปราบศัตรูพืชและเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วยผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน3โรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO และเรามีห้องแลกบมาตรฐาน ISO IEC 17025หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาวแต่คุณภาพสูงเพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า เป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะเราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สําคัญเราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตรให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะสินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตรห้องแล็บของเราได้มาตรฐาน ISO IEC 17025นอกจากนั้นนะคะเรายังให้บริการวิเคราะห์ดินปุ๋ยพืชรวดเร็วแม่นยําได้รับบริการภายใน96ชั่วโมงนอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกลอ็อตตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกลอ็อตด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยเครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะเราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบาทีละกระสอบไม่ได้ผลิตทีและเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะะไม่นะคะสายผ่านการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุ ได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุถ้าเป็นแบบเม็ดก็25โลหรือ50กิโลถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะพูดง่ายๆแค่สั่งเราทำให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะมาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ISO 9001 2 0 1 5นะคะเราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้าออกแบบโลโก้บรรจุภัณฑ์ฉลากสินค้าสติกเกอร์โบชัวและสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะเราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตามกฎของกรมวิชาการเกษตรนะคะเวลานำสินค้าของเราเที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูก กฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะเรามีบริการแพคเกจจิ้งและเดลิเวอรคือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะกลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วย3กลุ่มนะคะมี IFK Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะแล้วก็กลุ่ม FK Group นะคะเป็นผู้ค้าปลีกค้าส่งรับ OEM ODM แบรนด์นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเองโปรดไว้วางใจเรานะคะบริษัท IFK Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตรแค่คุณมีฝันเริ่มที่เราเราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่านสนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์0905928 6 1 4 0 9 0สี่ศูนย์ 14, หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงานติดต่อเราได้เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกทกท่าน